ถ้าไม่ได้มารู้จักกับ พี เอ็น เค ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ พี เอ็น เค สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมาริษา จันภูมี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจ มาจากจังหวัดสระแก้วค่ะ อาชีพเดิมเกษตรกรค่ะ ตั้งแต่มารู้จักกับ พี เอ็น เค ชีวิตของครอบครัวของตัวผอ.เปลี่ยนแปลงไปมาก ด้านสุขภาพและการเงินของครอบครัวก็ดีขึ้นค่ะ สุขภาพของผอ.ตั้งแต่ก่อนจะมารู้จักกับ พี เอ็น เค ก็ป่วยเป็นเรื่องสุขภาพของผู้หญิงเกี่ยวกับมดลูกค่ะ ตอนนั้นจะมีอาการเจ็บที่ท้องน้อย แล้วก็ช่องคลอดจะมีกลิ่น ซื้อไปทานแล้วก็มีอาการดีขึ้น ช่วงแรกๆก็มีอาการขับค่ะ มีการอาการขับก็คือจะมีกลิ่นจะไม่กล้าเดินใกล้ใครเลยค่ะ แล้วก็พอสักประมาณเดือนหนึ่งกลิ่นก็หายไป ถ้าไม่ได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ พี เอ็น เค ไม่รู้ว่า เอ่อ จะป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณตัวเองที่เปิดใจในวันนั้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้แนะนำที่ไปชวนให้มารู้จักกับ พี เอ็น เค คุณสุกัญญาร่วมคำค่ะ ขอบคุณ ซี อี โอ สิริกรชัยพาเจริญ และผู้บริหารอัพไลน์ และที่สำคัญที่สุดขอบคุณท่านดอกเตอร์รัชนีมหานิยมที่มีบริษัทดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ค่ะ คติประจำใจตัวผอ.ยึดมั่นมุ่งมั่นสุดท้ายฝันเป็นจริง พี เอ็น เค สวัสดีค่ะ
เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือเขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสนเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ใช่อับจนเกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คน พี เอ็น เค สวัสดีค่ะดิฉันชุลีกรโพก่ำค่ะดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจของบริษัท พี เอ็น เค Global มาจากจังหวัดพิจิตรค่ะอาชีพเดิมก็มีธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านเสริมสวยแล้วก็ค้าขายค่ะ ชีวิตผอ.มีความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่หนึ่งเปลี่ยนแปลงในด้านสุขภาพตัวผอ.เองเนี่ยนะคะมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งนะคะประสบอุบัติเหตุเนาะต้องเรียกอุบัติเหตุที่ว่างูเห่ากัดนะคะน้องเขามีสภาวะระบบเลือดเป็น จี ซิก พี ดี อยู่แล้วนะคะพอได้รับพิษจากงูเห่าไปก็พิษมันสปาเข้าหัวใจมันน็อกไปเลยนะคะหมอบอกว่าให้คุณแม่ต้องทำใจเพราะว่าไม่สามารถช่วยน้องได้นะคะก็ให้ญาติแล้วก็เพื่อนๆไปดูใจนะคะก็ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับผอ.นะผอ.ได้ลูกสาวคืนมา ด้วยสมุนไพรสุดพิเศษหรือว่าพิสดารที่สุดที่ทำให้ชีวิตลูกสาวกลับคืนมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะสองชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวนะคะจากเคยมีหนี้สินหรือว่าทางด้านการเงินค่ะมีปัญหาเนาะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีพอมาเจอ พี เอ็น เค เปลี่ยนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแบบว่าไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตที่ดีระดับหนึ่งพอมารู้จักกับ พี เอ็น เค ก็ภูมิใจมากค่ะไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ในตำแหน่งนี้หรือว่ามาถึงจุดนี้ค่ะภูมิใจมากค่ะรัก พี เอ็น เค แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะตัวผอ.เองเนี่ยอยากจะขอขอบคุณตัวเองนะคะที่มุ่งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาสองคืออยากจะขอบคุณผู้นำนะคะผู้นำที่แนะนำตัวผอ.เองเนี่ยได้มารู้จักกับ พี เอ็น เค Global กราบขอบพระคุณ ซี อี โอ สิริกรชัยพาเจริญนะคะแล้วก็ท่านรองประธานธีรนันท์จิตลีลาแล้วก็ท่านรองศิระอันตรโลกท่านทั้งสามเนี่ยผลักดันเราลงพื้นที่ช่วยเรานะคะสุดท้ายก็คือท่านประธานใหญ่ดรรัชนีมหานิยมนะคะท่านอาจารย์กฤษมหานิยมนะคะท่านเป็นคนที่ปั้นดินเป็นดาวได้ทุกวันนี้ค่ะคติประจำใจของผอ.สร้างความฝันหลังจากนั้นตั้งเป้าหมายทุ่มเททั้งใจกายสุดท้ายดินจากดิฉันมาสู่ดาวค่ะ
ไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือความพยายามเมื่อเรากล้าลองสิ่งใหม่ๆและเปิดโอกาสใหม่ๆคือบทเรียนที่นำไปสู่ความสำเร็จ พี เอ็น เค สวัสดีค่ะดิฉันมะลิบุญร่วมรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจมาจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะอาชีพเดิมอาชีพกิจการรถตู้ค่ะตัวผอ.ตั้งแต่รู้จัก พี เอ็น เค ก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะชีวิตได้สุขภาพค่ะอ๋อเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะอ๋ออาการเริ่มแรกก็ใจสั่นค่ะใจสั่นแล้วก็คุยไม่ได้ข้างๆหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนาะเขาก็จะผ่าตัดก็ผอ.ก็ไม่เลือกผ่าตัดค่ะเลือกมาทานอาหารเสริม พี เอ็น เค ก็ผอ.ทานเองทานจริงค่ะเพราะว่าเป็นโรคไทรอยด์มายี่สิบกว่าปีค่ะตอบโจทย์มากๆเพราะว่าผอ.ทานเองค่ะแล้วก็ทานกินดีแล้วเราก็บอกต่อค่ะบอกบุญต่อค่ะก็เกิดรายได้ขึ้นมาค่ะได้รถเจ็ดที่นั่งแล้วก็ปิกอัพแล้วก็ทองค่ะ ทองทองทองค่ะทองทองขอบคุณตัวเองค่ะที่ได้คุณสามี มามาบอกบุญและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือประธานดรรัชนีมหานิยมที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆให้พวกเราได้ทานและเราก็บอกบุญต่อก็มีรายได้เกิดขึ้นค่ะเปิดจิตเปิดใจเปิดทัศนคติเปิดโอกาสลงมือทำความสำเร็จก็จะมาเอง